แบบไอ้
โอ้ลูกมะขวดสูงมากเลยตั้งเนี่ย
วัด วัดพุทธอะ
อืม
ใหญ่กว่าต้นขาหนูนะ
โอ้โห
นะพ่อดูดิเห็นผ่านช่องไหมอะเขาเป็นแบบช่องให้กราบสักการะเนี่ย
โอ้ อืม
เขาทำเป็นช่องตรงเลยนะ
โอ้แนวเลยเนาะ
ไม่เอาเลย
ครับนิตัน
ตอนนี้อยู่ที่ช่องนิต้ารีวิวไปเรื่อยนะครับ
ครับผม
เนี่ยอยากจะเล่าให้ฟัง พนมรุ้งอ่ะเขามีรูปปั้นอะไรนะพระโคปะ
อืม
น่ะ
พระโคนี่คือ
จากอินเดียหรือฮินดูอ่ะ
ฮินดูเขานับถือโคนะลูกเวลาเดินในตลาดนี่เขาเป็นเทพเทพเลยนะ
เขาเรียก เป็นเทพคู่กายของพระศิวะ
โอ้เห็นไหม
ส
ถ้าใครไปทำอะไรไม่ได้เลยบาป
สมัย ก่อนอ่ะเขาแบบเผยแพร่ศาสนาฮินดูไง
อืม
มีพราหมณ์ หลวงพ่อแดงท่านเคยเล่าคลิปหนึ่งนะแต่ก็ลองย้อนไปดู
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนบอกนี่คลิปนี้เราจะไม่ได้บอก
อยู่ที่วัดภูม่านฟ้านะฮะ
อำเภอ
นางรอง
จังหวัด
บุรีรัมย์
<laughs> แม่นแล้ว ตอนแรกเรียกผิด
ปรับปรับปรับ เนี่ยเราก็เดินมาเรื่อยนะ
โอ้จังหวัดบุรีรัมย์นี่มียิ่งใหญ่เนี่ย
เดินไม่หวดเลย
เขาเอาไปเอาหินมาจากอะไรอำเภอปะคำเนาะ
ก็ ประคำ ก็
ไกลไกลไหมจากนี่
ก็ ไกลอยู่นะผมไม่รู้ว่าตรงไหน เขาซื้อมาเป็นเหมืองเลย
อืม ก็เลยนางรองไปแหละมั้ง อืม
อืม
อ๋อ
อันเนี้ย
เนี่ยหินเขายังทำสังเกตดูไหมเขาเอาเป็นก้อน นี่ต้นเห็นไหมเขาเอาเป็นทำเป็นแท่งแล้วเขาก็จะมาแกะสลักสลัก
เออ
เนี่ย
อืม
แต่ละโอ้ใหญ่มากๆเลยครับ
ใช่ใช่ อันนี้เป็น วัด อันนี้เป็นอะไรนะ
อืม
ไอ้ลานธรรมหรือ อะไรสักอย่างนะที่เขาเนี่ย
ตรง ตรงนี้เป็นหลังหลวงปู่หินเห็นไหมน่ะหลวงหลวงปู่หินวิหารปราสาทหินองค์แรกคืออยู่ตรงโน้นแล้วก็ถัดมาอีก หนึ่งสองสามสี่
เออ ครับ อันนี้อ่ะพ่อ ปราสาทอะเห็นตาปราสาทไหมเมื่อพันปีที่แล้วเขานับถือพราหมณ์
ครับ
ฮินดูอะ
ตอนนี้นับถือพุทธ
และต่อและต่อมาก็นับถือพุทธเขาก็เลยสร้าง วัดภูม่านฟ้าขึ้นมาคือแบบ
อ๋อ
นิกายพุทธอะฮะ
อืม
เขาสร้างขึ้นมา
ก็มีช่วงนึงสมัยพระเจ้าชัยรมันที่เจ็ดที่ว่านับถือพุทธมหายาน
พุทธมหายาน
อืมแต่อันนี้เป็นเราเป็นพุทธ อันนี้ละเถรวาท
พุทธปกติ เถรวาทคืออะไรอะ
เถรวาทก็เอ่อมหายานเขาจะเป็นพวก เอ่อลัทธิไอเป็นเหมือนพวก
เคร่งครัด
เป็นเทพเจ้าอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
แต่ เถรวาทก็เป็นของพระพุทธเจ้า
อ๋อ
ที่ คำสอน
เนี่ยอันนี้คือ อะไรนะ ไอปราสาทหินที่แบบ มีความเจาะจงกับพระพุทธศาสนา
ข้างบนมีหญ้าขึ้นไป เกิดด้วยเห็นไหม
นกนก
น่ะ
แล้วเขาก็มาทำความสะอาดเลย
<laughs>
นะ
เออ
เขาก็แบบอะไรนะพ่อ
ครับ
นี่ก็เป็นแบบวัดวัดไทยหรือว่าอะไรนะ
อ้าวศิลปะไทยลูก
ศิลปะไทยแล้วก็มีปราสาทเป็นปราสาท พุทธ
ต้นแบบเขามาจากอะไรพี่ไม้
มาพี่ไมค์
พี่ไม้ อะไรนะ
พี่ไมค์เขาบอกว่า แบบเมืองเล็กก็จริงนะแต่เดินเหนื่อย
<laughs> เราเคยไปมาแล้วนี่
เคยไป
เออ
ขนาดเดินไปยังไม่ถึงครึ่งครึ่งเปอร์เซ็นต์เลย
น่ะนิตันกินน้ำได้นะพ่อเอามาให้
ไม่นะฮะเดี๋ยวค่อยกิน
อ่ะ เออ
แล้วอันนี้เป็นไอ้วัด ของศาสนาพุทธอะค่ะไอ้ที่ใหญ่ที่สุดนะ
ครับ โอ้ใหญ่แน่นอนเนี่ยเขาจะสร้างถึงสองร้อยปี
ใหญ่ และก็มีวัดศาสนาพุทธอีกที่หนึ่งอยู่ที่อินโดนีเซีย
เออ
สร้างจากหินภูเขาไฟ
อ่า
อันนี้เราสร้างจากหินทราย
อันนี้สร้างถึงสิบปียังเนี่ยยังไม่ถึงมั้ง ยังไม่ถึง
ก็ สร้างนานนะ
เนี่ยที่ที่เนี่ยยังไม่ถึงสิบปีนะเห็นว่าเจ็ดแปดปีเอง
เกือบ
ยังได้ขนาดเนี้ยแล้วถ้าเกิดสองร้อยปีจะขนาดไหนที่หลวงพ่อบอกยังไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ
เกือบสิบ อาจจะมีรายละเอียดเยอะก็ได้
<laughs> อาจจะแกะใช่ไหมรายละเอียดเราเดินไปดูทางนี้อ่า
อันนี้ก็แบบเป็นวัดอะมารับชมฟรีเพื่อให้ ไอ้อะไรนะเด็กยุคใหม่มาดูศิลปะของไทยอะ
ก็ก็ฝากติดตามน้องนิวตันรีวิวไปเรื่อย
ช่องนิวตันเรียนไปเรื่อย
ติวเตอร์รีวิวไปเรื่อยด้วยคนเนี้ยคนนี้ชื่อติวเตอร์
เออ ถ้าช่องนี้อยู่ถึงสองร้อยปีถือว่าดีมากเลยนะ
สวัสดีครับ น้องติวเตอร์นะครับในนี้น้องนิวตันครับ
ก็ ถ้าช่องนี้อยู่ถึงร้อยปีก็ดีมากเลย
น่าจะมีทีม
ทำจนแก่เฒ่าผมหงอกเลย
<laughs> ได้
สำหรับปราสาท
เอา น่ะตรงนั้นเขาตัดหินนั่นน่ะมองลอด เอ่อ
เป็นช่องเหมือนอันนี้เรา
ช่องนี้ไปอ่ะ
เดี๋ยวเขาเนี่ย เขาไม่ให้ถ่ายนะ
ช่องมะหวด
รูปว่าหัว
ครับ
เขาไม่ให้ถ่ายพ่อ
อ๋อ
แล้วก็แบบเดินไปเลยอ่ะ
ครับ
เดินมุมฝั่งเนี่ย แล้วหินสวยนะพ่อ
อืม
ได้เหมือนกัน มาแบบเป็นชัดๆเลย
โอ้เป็นเม็ดเม็ดสวยดีเนาะ
ไม่สวยนึกว่าเอ๋นะเขาเรียกนะ
เม็ดทรายไงเหมือนกระจกเลย
สวยไหม
เออ
มันเหมือนวิบวับวิบวับแล้วที่กลางคืนที่เรามาถ่ายกันเมื่อวานนะพี่กรณ์
ก็นิวตันบอกสีสีเป็นชมพูไงหินสีชมพู
เห็นแสงสีชมพู สวย อ๋อ
สีชมพูอ่ะ
คือ
อืม
เข้าไปดูตรงที่เขาประดับไอ้พระพุทธเจ้าอ่ะ
ยิ่ง คือยิ่งแสงอาทิตย์สาดส่องยิ่งสวย
นะไปฝั่งนู้น
น่ะเขาห้ามถ่ายรูปตรงนู้น
ฝั่ง ฝั่งนี้ก็ห้ามถ่าย
อืม
โอ้ ถ้ามีหลังคาจะรู้สึกหนาวๆขนาดไหนอ่ะ
นี่ นิวตันมาตรงนี้อ่า
ก็
นี่มาดูตรงนี้ช้างที่เราถ่าย
ลมก็พัดมาเรื่อยๆนะ
อ๋อ
ใช่ครับลมพัดมาเรื่อยๆครับ
อ่ะเราไปช่องทางนู้นอ่ะตรงนี้ไปไม่ถึง
นี่ก็ข้างนอกก็เป็น ผา
ช้างช้าง
นี่มาดูข้างหลังปราสาทกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาก็แกะสลักตรงเสาๆแต่ละต้น
ครับก็ตามใครจะมาแกะเราก็ไม่รู้ยังไงเนาะ
ว่าสมัยก่อนเขาสร้างปราสาทขนาดใหญ่ได้ไง
อ่าได้สิ
นี่ก็ทำ
แต่หินเขาจะก้อนเล็กกว่านี้ลูก
บน
อืม
เพราะก้อนนี้มันใหญ่
เพราะว่าของเราก็เป็นแบบไอ้
โอ้ ลูกประขวดสูงมากเลยตั้งเนี้ย
วัด
ตัว
วัดพุทธอะ
ก็คือแบบ
ใหญ่กว่าต้นขาหนูนะ
อืม โอ้โห
นะพ่อดูดิเห็นผ่านช่องไหมอะ เขาเป็นแบบช่องให้กราบสักการะเนี่ย
โอ้ อืม
เป็นช่องโรงเรียนโค้ชลูก
เขาทำเป็นช่องตรงเลยนะ
โอ้แนวเลยนะ
เฮ้ยก็ครับแนวเลยจะต้องเรียนก็ครับ
ไม่เคยกราบใช่
เป็นแบบนี้หรือเปล่าที่ว่าพระพระพุทธเจ้า
หนาเรา
กี่พระองค์อะไรประมาณนี้หรือเปล่าเนี่ย
ข้าพระองค์
นายใช่
เขาเรียงกันนะเนาะ
น่าจะใช่
อืม
นะพ่อดิ
นี่มีช้างเนี่ย
น่ะแต่ละสถานที่มีความหมายซ่อนอยู่ถ้าไม่มีความหมายซ่อนอยู่
เฮ้ยบรรยากาศด้านนอก
เย็นเนาะ
แต่ละศาสนา
ใช่เฮ้ยมีสระบัวด้วย
ดูเขามีหน้าต่างมีอะไรสวยเลยเนี่ยเพียบ
มีสระบัว
หน้าต่างจริงดิ
ข้าง
หมายถึงขอบเนี่ยคล้ายๆขอบหน้าต่างไหมสวยไหมแล้วที่ตรงนั้นเป็นเนินสวยสวยจังเลยดูดิ
อ๋อ ใช่ใช่
เห็นไหมเป็นเป็นเนินสวยเลยอ่ะ
เออสวยเลยเนาะ เนี่ยแล้วมีสระ
ข้างล่าง
เดี๋ยวเขาก็
บัวด้วย
มีนา
ขยายไปอีกไง
ข้างๆน่ะ
อืม
มีสระบัว
สระบัว
ทั้งหมดสี่สระด้วยกันแล้วก็มีช้าง
ข้างล่างมีนาด้วยนะตันเนี่ย
อืมไหนอ่ะมา
บรรยากาศทำนาข้างล่าง
อืม
นากับมัน
แล้วน่ะร้านไอ้สวยเลยอ่ะปลูกบ้านข้างบนแล้วข้างล่างปุ๊บ
มาสระบัว ฮะ
พูลวิลล่านะพี่กรณ์
ครับครับ
<laughs>
มองเห็นปราสาทพูลวิลล่า
อาจจะลงข้างล่างอะ
เขาจะขยายปราสาทไปอย่างนี้ดูแล้วว่าแผนนะ
น่าจะใช่
เพราะเนี่ย ทำไม่ถึงสิบปีแต่ขยายขนาดนี้แล้วถ้าสองร้อยปีจะขนาดไหนอย่างที่ผมพ่อแดงยังไม่บอกว่ายังไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์จริงๆแหละต้องไปทางนู้นอีก
จะใหญ่ขนาดไหน น่าจะไปอีกอะเรื่อยๆค่ะ
เขาบอกว่าอะไรนะทำจนกว่าจะเสร็จ
อืม อืมนี่ตั้นดูช้าง
หนูว่าเป็นพันไร่แน่นอนอ่ะแถวเนี้ย
เขาบอกช้างในสัตว์ป่าหิมพานต์ว่า
ใช่ใช่
สัตว์ป่าหิมพานต์
เอ็นเอ็นหลวงหลวงพ่อแดงบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมีดังมา
เขาบอกว่าถ้าเกิดแบบไม่ ไม่มีฤทธิ์ก็เดี๋ยวมันกัดไง
เล่นน้ำ ครับ
อ๋อช้างมาเล่นน้ำ
ช้างมาเล่นน้ำใช่ไหมอ่าเป็นคนฟังด้วย
ช้างเล่นน้ำ
เออพูดเป็นด้วยนะ
ตอน
เก่งนะเนี่ยตัว
ตอนที่เขาทำครั้งแรกอ่ะมีอะไรนะ เออคนที่เขาตรัสรู้แล้วอ่ะบรรลุธรรมอ่ะมา
อ๋อ
มาดูอะฮะ
ครับ
ไม่รู้ว่าองค์ไหนก็ไปดูที่ช่องลูกสาวพระอินทร์
เออใช่ของ
หาย้อนดูเอาอะ
กระเป๋าของป้าตานะเขาช่องใหญ่
ช่องใหญ่สามหมื่นกว่าครับ
ช่องใหญ่ช่องใหญ่
สามหมื่นกว่าแล้วเพิ่งทำเองเนาะทำทีหลังเราด้วย
ลูกสาวพระอินทร์ ใช่
เพิ่งทำเพิ่งทำ
ใช่ทำไม่ถึงปี
อืม
แล้วก็ทำไปเรื่อย
ครับโอเค
ไปเรื่อยๆเนาะ
ไม่เป็นไรเราก็ทำไปเรื่อยนิวตันก็ฝากช่องนิวตันหน่อยอะ
ๆเขาแบบเป็นเป็นช่องหลักเลย
อ่ะฝากช่อง
ตอนนี้
แล้วก็ช่วยเสริมอ่ะ
นิวตันอ่ะฝากช่องน้องเตอร์อ่ะ
อ่ะฝากช่องหน่อย
ถ้าเกิดติดตามช่องนี้
ก็สำหรับใครที่ดูจนถึงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืม
ด้วยนะครับก็กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ
กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดทุกการรับชมของคลิปวิดีโอเรานะครับผม
โอเค อ่ะบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้กันนะครับผม
ครับ
สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
เขามีที่กั้นบันไดหรือเปล่า
ครับ
อ่ะต่อเลยพี่
เป็น